ปี 2019 ปี 2018 ปี 2016 นะครับแล้วย้อนไปปี 2006 นี่ไงท่านผู้ชม ดูดิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพิกัดนะครับที่ดูน่าสนใจมากๆนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังค้นคว้าหาพิกัดลึกลับเนี่ยเพื่อที่จะมาทำรายการนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมก็ไปเจอกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ ซึ่งมันดูเหมือนปลาแล้วก็เหมือนอะไรสักอย่างนะครับ ผมนั่งหาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผมก็หาไม่เจอนะครับ แต่ที่ผมเจอคือพิกัดนี้นะครับ พิกัดเนี้ยหาเจอนะครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วนะครับ พิกัดที่เราเห็นนะครับก็คือเจ้าพิกัดนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ใน Google Map นะครับ แต่มันอยู่ใน Apple Map นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งดังนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าใน Apple Map เนี่ยมันเห็นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ดูสิ มีหลายคนเขาออกมาพกกันเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มี Apple ID ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือของ Apple เนี่ยนะครับช่วยไปตามหาให้ผมหน่อยนะครับ มันจะมีอยู่ที่พิกัดที่ A82 นะครับ ถ้าเกิดเรา search Apple Map A82 นะครับ เราก็จะเจอกับเจ้าสิ่งนี้ เห็นไหมมีคนเขา search นะครับ ไปจริงๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เกินขอบเขตที่ผมจะทำได้ไปนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าใน Apple Map นะครับไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยถ้าเกิดมีก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอกันนะเรามาโฟกัสที่สิ่งที่เราสามารถหาได้ก็คือเจ้าสิ่งนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดมันเป็นภาพที่เราเจออยู่ที่อื่น มันก็จะดูไม่น่าสนใจนะมั้ยแต่ว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้รู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่ทะเลสาบล็อกเนส ใครที่รู้จักทะเลสาบนี้นะครับ ก็จะขนลุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมเคยทำไป 2 คลิปแล้วนะครับสำหรับทะเลสาบแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือเนสซีสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสนะครับ ก็คือเจ้าเนสซีตัวนี้นะครับใน EP ที่ 6 นะครับ แล้วก็ล่าสุดใน EP ที่ 41 เนี่ย เจอหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เป็นคล้ายๆเนสซีนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดูทั้ง 2 EP นี้ก่อนได้นะครับ แล้วอันนี้นะครับก็อยู่ในทะเลสาบเดียวกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับทั้ง 2 ภาพเลยนะ อยู่ในทะเลสาบเดียวกันเลยนะครับ อาจจะเป็นเนสซีหรือสัตว์ประหลาดอะไรที่ยังไม่ค้นเจอก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้น่าสนใจมาก มันดูแบบเหมือนปลายักษ์อะไรแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เราสามารถไปดูได้จริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับพิกัดก็ตรงนี้เลยนะครับเปิดไปดูกันนี่นะครับจะสังเกตได้เลยว่าเราอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสนะครับในสหราชอาณาจักรอยู่ในสกอตแลนด์นะครับก็คือที่ที่ พบเนสซีกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถมองเห็นมันได้นะครับ เพราะว่าภาพถ่ายนี้ถูกถ่ายในปี 2020 นะครับ เราต้องใช้ Google Earth Pro นะครับในการย้อนเวลานะครับ นี่คือ Google Earth Pro นะครับ เราก็ไปที่สกอตแลนด์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิกัดที่เราค้นเจอนะครับ นี่ท่านผู้ชม ซึ่งมันก็แปลกนะ ไม่รู้ว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมารวมกระจุกอยู่ที่ทะเลสาบล็อกเนสนะท่านผู้ชมทั้งที่อื่นมันก็น่าจะถ่ายภาพติดแปลกๆอะไรแบบนี้ได้ แต่ส่วนใหญ่ชอบอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้คือ ภาพปี 2020 นะครับ ปี 2019 ปี 2018 ปี 2016 นะครับ แล้วย้อนไปปี 2006 นี่ไงท่านผู้ชม ดูดิ นี่นะครับ ดูดิท่านผู้ชมเขานี่ด้วยอ่ะ ดูดิ Loch Ness Monster ดูเขาแบบ ปักหมุดโฟกัสไว้ด้วยนะครับว่าเป็น Loch Ness Monster ดูดิ ท่านผู้ชม คิดว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ เขาปักหมุดไว้ด้วยว่าเป็นสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness อ่ะท่านผู้ชม น่าสนใจตรงนี้นะครับ ดูสิ ถ้าเกิดตอนแรกผมคิดว่าอ๋อมันคงเป็นก้อนเมฆนะครับตอนแรกผมคิดอย่างนั้นนะจนผมแบบซูมออกมา ถ้าเกิดตรงนี้มันมีก้อนเมฆเนี่ยรอบๆมันก็ควรมีก้อนเมฆที่เป็นก้อนๆไหมแต่รอบๆดันไม่มีก้อนเมฆสักก้อนหนึ่งเลยท่านผู้ชม สิ่งน่าสนใจอยู่ตรงนี้ฮะแล้วถ้าเกิดมันเป็นเกาะหรือว่าเป็นก้อนหินอะไรสิ่งไร้ถาวรเนี่ยมันควรจะถ่ายติดใน ทุกๆปีด้วยนะครับแต่ว่าปีอื่นมันหายไป นะครับมีแค่ปี 2006 เนี่ยที่ ถ่ายติดนะครับท่านผู้ชมเรามาวัดขนาดมันดีกว่าว่าเจ้าสิ่งนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้การวัด เป็นเมตรนะครับจากหัว มาท้าย เจ้าสิ่งนี้นะครับยาวถึง 20 เมตรนะครับท่านผู้ชม เรามาดูแนวขวางบ้างความกว้างลำตัวนะครับจะอยู่ที่6เมตรนะครับโหใหญ่เหมือนกันเนี่ยตัวยังใหญ่เลยท่านผู้ชม20กว่าเมตรเนี่ยถ้าเกิดวัดดีๆอาจจะเป็น21 22ได้เลยนี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดต้องสงสัยว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมเอารถยนต์นะครับมาเรียงกันให้เท่าขนาดเจ้าตัวนี้ให้ดูขึ้นมา ก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งพิกัดวันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับความลึกลับของทะเลสาบแห่งนี้ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วทั้ง2คลิปนะครับพิกัดลึกลับ EP ที่ 6 แล้วก็พิกัดลึกลับ EP ที่ 41 ไปตามดูกันได้นะครับ และสำหรับเรื่อง พิกัด A82 นี้นะครับใครมี Apple ID นะครับและสามารถเข้าไปในไอ้นี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเจอแล้วแคปมือถือส่งมาในเพจหน่อยครับเพื่อนผู้ชมผมค่อนข้างจะสนใจเจ้าตัวนี้มากๆนะครับถ้าเกิดให้ดีเลยนะครับอัดหน้าจอมาให้หน่อยนะครับถ้าเกิดเจอนะอัดหน้าจอแล้วก็ส่งมาในเพจให้หน่อยนะครับจะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันน่าสนใจจริงครับดูดิไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับผู้ชมถ้าเกิดมันเป็นคลื่นน้ำเลยสักอย่างเนี่ยครีบสองข้างมันไม่ควรจะเท่ากันเป๊ะขนาดนี้นี่ครับท่านผู้ชม น่าสนใจจริงๆเอานะครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างน้อยท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับพิกัดอันนี้บ้างครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับและสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับมีพิกัดลึกลับอะไรที่น่าสนใจอยากจะแนะนำเนี่ยก็สามารถแนะนำมาในเพจได้นะครับมีน้องๆหลายคนแนะนำกันมานะครับอันไหนที่มันลึกลับจริงๆเดี๋ยวก็ จะมาพูดคุยกันในรายการนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วสำหรับใครที่ชอบรายการนี้นะครับอยากให้มีเรื่อยๆก็สนับสนุนง่ายโดยการกดไลค์กดแชร์ไปใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งและอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นทุกๆคลิปในช่องของเราเลยวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ